สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะไปเปลี่ยนชิวหน้าที่ร้าน murazaki นะครับ ร้านอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลเปาโลเส้นศรีนครินทร์นะครับ เราก็เริ่มออกเดินทางกันที่บางพลีนะครับวิ่งเส้นเทพารักษ์ตรงไปเรื่อยๆเจอแยกศรีนครินทร์นะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็ไปตามทางเรื่อยๆเลยนะครับผม ตรงไปตามทางเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็จะเจอโลตัสศรีนครินทร์นะครับจะอยู่ด้านขวามือนะครับ เราก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะไปขึ้นสะพานอันใหม่นี่นะครับ สะพานนี้เพิ่งสร้างใหม่นะครับ วิ่งดีถนนเรียบกริบ เราก็ขึ้นสะพานมาเรื่อยๆนะครับลงมาจากสะพานเราตรงเลยหน้าเปาโลเราก็จะเจอที่กลับรถนะครับตรงแยกการไฟฟ้านะครับ แล้วก็กลับรถนะครับ ร้านก็จะอยู่ด้านซ้ายนี่เองนะครับตรงอีกไปสักนิดหนึ่ง ผมก็มาครั้งแรกนะครับร้านมันอยู่ตรงไหนนะ หาก่อน ขี่ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยนะอยู่ด้านซ้ายนี่แหละครับ ขี่ไปขี่ไปนะครับนี่ร้านเจอแล้วเกือบเลยนะครับเนี่ย จอดเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในร้านนะครับนี่คือ ร้านนะครับ murazaki นะครับ ไปเดินเข้าไปดูของแต่งกันดีกว่า ว่ามันจะมีเยอะหรือเปล่านะครับ ผมก็มาครั้งแรกนี่คือภายในร้านนะครับของเยอะนะครับของแต่งมีเยอะจริง ลองเข้ามาดูกันได้นะครับมีทั้งล้อนู่นล้อฟอนอะไรเงี้ยนะ ล้อ CNC กระจกปั๊มเบรกซ้ายโอ้ยมีเยอะไปหมดผมก็เนี่ยพาเดินดูประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูชิวหน้าที่เราจะเปลี่ยนกันนะครับของ motoza นะครับเนี่ยพี่เขาก็เข็นรถเราขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสวยไม่สวยนะครับอันนี้คือชิวเดิมผมนะครับพี่เขาก็เริ่ม ถอดแล้ว ดูอันนี้คือชิวใหม่นะครับสีดำ two-tone นะครับครึ่งล่างดำทึบครึ่งบน ดำใสนะครับอันนี้คือครับใส่เสร็จแล้วอันนี้คือของใหม่อันนี้คือของเดิมนะครับ ที่ใส่มาแล้วก็เราก็กลับบ้านกันนะครับสู่หมู่บ้านชัยพฤกษ์บางพลีนะครับถึงหมู่บ้านบางพลีแล้วมาเดี๋ยวผมมาถ่ายรีวิวให้ดูกันว่ามันเป็นยังไงครับ นี่นะครับคือชิวหน้าของ motoza นะครับสีดำ two-tone นะครับราคา 1,450 บาทนะครับดูทรงนะครับผมว่าชิวยี่ห้อเนี้ยทรงเนี้ย สวยสุดละเข้ากับ ADV 350 ที่สุดละ ถ้าใครชอบก็ไปจัดกันมาได้เลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับมาเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ